โอ้ยโอ้ย อะไรวะ โอ้ย เหี้ยตกใจ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เอา เอา เอาดูขา โอเค กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Death Trips ของเรานั่นเองนะฮะ ก็มีน้องๆเพื่อนๆนะครับ แนะนำมาให้ พี่หรือผมดีกว่านะฮะ ผมมาเล่นเกมนี้นะฮะ ก็ อ่าเขาบอกว่าเป็นเกมผีห่วยแตกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวหรืออะไรไม่รู้นะฮะ ก็ไม่ได้ไปดูรีวิวมาด้วยนะครับ ก็มาเล่นสดๆเลยนะครับ อาจจะตกใจหรือไม่ตกใจก็ไม่รู้นะครับว่าเพราะมันห่วยแตกนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ เกมฟรีนะครับ โอเค let's go อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ประวัติ อ่า อันนี้น่าผมก็แปลภาษาอังกฤษไม่ออกหรอกเนาะ ก็ได้แค่บางคำนะฮะ มี killer ด้วยน่าจะเป็นฆาตกรโรคจิตนะครับ Lady Death นะฮะ อารมณ์แบบฆาตกรไส้แห้งเงี้ย <laughs> โอ้ วิดูห้องแบบสวยมากเลยนะ ไม่เหมือนแบบมีฆาตกรเลยนะ เฮ้ย มีคนกำลังจะตีกันน่ะ ในรูปเนี้ย มันแย่งเมียของฉัน ฉันจะตีกระบาลมัน
แกอย่าหวังเลยว่าจะตีกบาลฉัน แกแย่งเมียน้อยฉัน
<laughs> พากย์ได้แบบไร้สาระมาก โอเค ดูข้างนอกดีครับ อารมณ์เหมือนมีเสียงฝนด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอ่าน้ำหมอกพันปีนะครับ ที่เกาะอยู่บนหน้าต่างนี้มาประมาณอ่าใช้เวลาอันยาวนานนะครับในการเกาะ
ฉันเป็นน้ำหมอกพันปี ฉันเกาะเป็นสติกเกอร์แล้วตอนนี้
<laughs> มีตาแก่ด้วย มีตาลุงด้วยนะฮะ ดูตาลุง แกพูดใครว่าเป็นลุง ฉันจะให้ฆาตกรโรคจิตมาฆ่าแกเดี๋ยวนี้ <laughs> ลุงนี่น่ากลัวจังเลยนะ ไม่มีอะไรเลยอะ อ่า reception แล้วก็เก็บของ เอ๊ะ ตรงนี้มีกุญแจด้วยนะฮะ เอาได้ไหม เฮ้ย เอาได้นะฮะ พิบโอเค นี่ประตู เปิด วัด มีกุญแจแต่เปิดประตูไม่ได้ แม่ แม่ทำกับข้าวอยู่ใช่ไหม แม่เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ดูดิควันมันออกมาเกลอะแล้วอะ
แม่ก็แค่ทำอาหารให้ลูกกิน แม่เสียจุย แม่จะเผาบ้าน
แม่ แม่อย่าคิดสั้นนะ <laughs> โอเคอันนี้มีแบบ อ่าที่ น้ำชาเออไม่ใช่เหล้าเหรอ ไม่รู้นะฮะ แต่มันไม่มีที่เปิดเลยนะครับ รำคาญจังเลยว่าไอ้วิทยุเวน มันไม่ยอมปิดนะครับ มีคอมพิวเตอร์ไม่มีสายไฟ ไม่มีสายไฟไม่มีปลั๊กไฟแต่ไฟสว่างอ๋อแย่เลยแบบนี้ เฮ้ยรูปอะไรเนี่ยนะเฮ้ยนี่มันรูปอันนี้นี่นะ มีคนกำลังจะยิงนะครับแต่คนนี้ชี้ไปทางนู้นแล้วตรงนู้นน่ะน่าจะมีลิงนะครับแล้วก็ถือสิงโตนะครับอ่าเป็นในเรื่อง Lion King นะฮะแล้วก็จะมีเพลงอ่าซิเป็นยาโอ้ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้วนะ <laughs> แต่มันใช่นะ โอเคน่าจะอะไรอะลิฟต์เหรอ นึกว่าห้องนะฮะ แต่น่าจะไปได้ทางเดียวนะครับเพราะเขากด เราก็จะไปชิวๆครับ เราก็จะไปชิวๆอะครับ ดูรีบอันเกิดกรังนี่เซ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เข้าไปได้ไหม มันมืดจัง ไม่มีที่กดลิฟต์อีกอ๋อนี่ไง โอ้ยโอ้ย อะไรวะ โอ้ย เหี้ยตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาเอาดูขา วัด โยคะ จบได้ค่าโยคะ ฟาด จบได้ค่าโยคะนี่แกมันร้ายเหลือเกินนะ เฮ้ย อะไรอะตกใจอยู่นะแต่ก็ไม่สุดอะครับ <laughs> แบบตัวกระตุกเลยอะโอเคก็สำหรับเกม Death Trips นะครับก็ ก็ห่วยแตกจริงอะเนาะแต่ก็เขาทำมาได้ดีนะฮะก็ ขอบคุณเกมฟรีๆนะครับสามารถโดเนทให้เกมนี้ได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะฮะก็พิมพ์ตามชื่อนี้เลยนะครับมีให้เล่นฟรีนะโอเคถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้ผมต้องขอลาไปจริงๆแล้วนะฮะบ๊ายบายครับจุ๊บๆ <laughs>
But you give me sixteen.